สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะชวนทำขายนะคะ วันนี้ก็จะทำข้าวกล่องนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทำข้าวอะไรบ้าง วันนี้จะทำข้าวมันไก่อบนะคะ มีทั้งตับแล้วก็มีทั้งน่องนะคะ แล้วก็ข้าวมันไก่ทอดด้วยก่อนนี้จะหมัก เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะอบไปบ้างแล้วนะคะ ไฟร้อนจัดนะคะ พอลงไปสักแป๊บเราจะเบาไฟนิดนึง น่าทานมาก อันนี้ใกล้จะได้แล้วนะคะ สีสันโอเคเลย อันนี้เดี๋ยวเราพักรอไว้ก่อนนะคะ วันนี้ออเดอร์ทั้งหมดสามสิบห้ากล่อง ข้าวสุกแล้วนะคะ อันนี้ไก่ทอดกระทะสองอกไก่ คดข้าวใส่กล่องกันก่อนนะคะ อันนี้น้ำจิ้มข้าวมันไก่นะคะ สูตรน้ำจิ้มข้าวมันไก่ทำขายนะคะ ก็ลงคลิปไว้แล้วนะคะ กลับไปดูคลิปย้อนหลังกันได้นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ ถ่ายให้ดูนะคะ ภาพมุมสูง อันนี้จะเป็นข้าวมันไก่อบนะคะเพื่อนๆ ใส่กล่อง box set นะคะทำให้ข้าวดูมีราคานะคะ อันนี้ก็ขายที่ราคากล่องห้าสิบบาทนะคะ ใส่กล่อง box set อย่างดีนะคะเพื่อนๆ กล่องเวฟได้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ ก็ ร้านอยู่หน้าโรงเรียนนะคะเพื่อนๆ เหมือนเดิมค่ะ ก็เดี๋ยว ถ่ายให้ดูนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นข้าวมันไก่ทอดนะคะ ก็จะใส่ตับใส่ไก่นะคะเพื่อนๆ ราคาเดียวกันค่ะก็ ห้าสิบบาทเหมือนกันนะคะ จะเป็นข้าวมันไก่ทอดนะคะ แล้วก็ข้าวมันไก่อบนะคะ โอเคค่ะ ก็ให้ดูเป็นแนวทางนะคะ กดติดตามกันด้วยนะคะเพื่อนๆ จะได้ไม่พลาดการทำอาชีพ อาหารตามสั่งจัดข้าวกล่องนะคะ ก็อัปเดตดูกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ